หวัดดีคุณยายครับ
ดีจ้า
นี่คือตลาดอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ยังมื้อแลง
จ้า
คุณยายมาสู่มื้อเนาะ
จ้า
มื้อนี้ได้นางเอกมาเลย นางเอกเนาะคุณยายเนาะ
จ้า
คือกุ้งแม่น้ำนะครับเด้อนี่เด้อกุ้งแม่น้ำกุ้งก้ามกรามนะครับ ที่ได้จากเขื่อนลำปาวใส่เบ็ดได้อยู่เขื่อนลำปาวน้ำลึกๆบ่แม่นกุ้งเลี้ยงนะครับเด้อไม่ใช่กุ้งเลี้ยงเป็นกุ้งธรรมชาติ เรียกว่ากุ้งแม่น้ำ
จ้า
กิโลเท่าไหร่คุณยาย
500จ้า
กิโลละ500นะครับเอานี่เด้อกุ้งแม่น้ำนะครับ กุ้งแม่น้ำเด้อมาเอาของคุณยายนี่ครับคุณยายนี่ ได้ซูเมอร์แต่ว่าสิได้บ่หลาย เพราะว่าเป็นลงเบ็ดเอานะครับเอาพี่น้องอยากกินเด้อกุ้งแม่น้ำกิโลละ500ตัวบักใหญ่นะครับ กุ้งธรรมชาติบ่แม่นกุ้งเลี้ยงเด้อนอกจากนั้นก็มีหอยขมเนาะหอยขม มีละบักคอบักเขือพวกผักเด้อเอามาหานี่ละมาหาคุ้มยายตุยกับคุ้มแม่ประกายทิพย์นี่ละ <laughs> กุ้งแม่น้ำเอานางเอกออกให้เบิ่งกุ้งแม่น้ำนี่กุ้งแม่น้ำกุ้งแม่น้ำเด้อคุณยายขอบคุณหลายๆนะครับ
จ้า